บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกจริงๆนะครับของพลเพราะว่าปกติแล้วก็จะอยู่กับครอบครัวแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะครับจะอยู่กันเป็นลักษณะแบบว่าตึกใหญ่ๆและหลายๆชั้นของเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคนละชั้นกันไปเป็นคนละฟลอร์เนี่ยนะครับพอมาได้มีบ้านเป็นของตัวเองโจทย์แรกก็คือ ไม่ชอบบ้านสูงนะครับเพราะว่ากลัวว่าในอนาคตพอเราโตขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะฮะแล้วเดินหรืออะไรเยอะๆก็จะเหนื่อยใช่ไหมครับก็ตอนนั้นบอกตัวเองว่า ขอไม่เกิน3ชั้นนะครับและอาจจะต้องบอกว่าบ้านนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองบวกกับครอบครัวก็คือว่าที่ก็เป็นที่ที่ คุณแม่ซื้อให้ไว้นานมากแล้วนะครับส่วนตัวเป็นคนชอบของที่ไม่มีกาลเวลาคือมองตอนไหนก็คือว่าไม่อยากให้เชยนะครับแล้วไม่ชอบของอะไรที่หวือหวามีความรู้สึกว่า ไม่อยากได้อะไรที่มองปุ๊บแล้วมีความรู้สึกว่าสวยจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ไปนานๆเราคงจะเบื่อแต่พอเป็นบ้านเราแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้ของที่มันสเปซที่มันเติมไม่เต็มอะครับมีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยากจะหาดอกไม้มาวางวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนรูปภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอยากได้อะไรที่เป็นฟังก์ชันหลวมๆเช่นห้องนั่งเล่นอยากจะหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของสีบ้านพยายามให้เรียบเข้าไว้ดูแล้วเรารู้สึกว่า สบายตาดูแล้ว ไม่เบื่อ เมื่อก่อนเลยชีวิตพลสิ่งหนึ่งที่แย่มากๆก็คือว่าเป็นคนตื่นสายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราพยายามไม่ชอบการเดินทางอีกอย่างหนึ่งนะครับสมัยที่ทำงานนอกบ้านนะครับ เวลาที่จะไปทำที่ไหนเนี่ยปัจจัยหนึ่งไม่ได้ตัวงานอย่างเดียวจะเลือกที่ทำงานด้วยว่าเวลาที่เราไปถึงแล้วเราไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยพอเราต้องเอางานมาผนวกกับชีวิตส่วนตัวนะครับสิ่งที่ เป็นความฝันก็คือว่าคงจะดีนะถ้าเกิดสมมติตื่นขึ้นมาแล้วก็เดิน3ก้าวถึงที่ทำงานอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็เลยเป็นไอเดียแรกของการที่ว่าพลเอาบ้านกับออฟฟิศมา combine กันนะครับแต่ในขณะเดียวกัน บางทีผมว่ามนุษย์ทุกคนเป็นนะครับบางทีเราก็ชอบความ privacy ในบางมุมว่าแบบว่าโอเคถ้าเกิดเราต้องการความเป็นส่วนตัวเมื่อไหร่เราก็ต้องมีบ้างนะครับ structure หลักๆของบ้านหลังนี้ก็เลยจะแบ่งด้านหนึ่งเนี่ยเป็นออฟฟิศที่หลุดออกไปเลยนะครับแล้วก็แต่ยังมีทางเชื่อมตรงระเบียงชั้น2ให้เดินข้ามกันไปมาได้ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบ้านเรานะครับแล้วก็มีห้องทำงานส่วนตัวของพลนะครับซึ่ง เป็นคนชอบวาดรูปห้องทำงานของพลก็จะติดกับ ห้องต้นไม้ที่ทำเป็นกรีนเฮาส์นะครับมีแสงเสริมอะไรเข้ามาแล้วก็ชอบแสงธรรมชาตินะครับแล้วบางทีเราทำอาหารเราถ่ายรูปอาหารพลว่าแสงธรรมชาติก็สวยสุดแล้วนะครับก็ตรงนี้ครับเอามารวมกันแล้วก็ใส่ฟังก์ชันของความเป็นเราก็เลยกลายเป็นบ้านหลังนี้